ก็มีข้าง
ห้องหนึ่ง
นี่
สองแล้วตรงนี้ค่ะตรงกลางห้องเก็บของ
แล้วก็ตรงนี้ห้องหนึ่ง อ่านี่ห้องหนึ่งนะครับ
ห้องน้ำเลยตอนคุณไปห้องน้ำคุณเปิดไปห้องน้ำถ่าย
ครับ มีแอร์ให้หมดทุกห้องนะครับ นี่ห้องน้ำนะครับ เจ๊เขาเน้นไม้นะครับเน้นธรรมชาติครับผมที่นี่ ก็มีห้องอาบน้ำนะครับ นี่ครับ นี่ก็นอนได้สองคนนะครับ
เออถ้ากดแล้วปล่อยใช่ไหมเออแกะแล้วปล่อยเหรอ
อ่าจะเอาจิ้มมาใช่เสร็จเอามือจิ้ม
มีทีวี
เห็นมันติดที่ติดอยู่นั่นแหละ เห็นเลย
เอามือเอาเอามือชี้ก็ได้
เออ ได้ ไม่เห็น ถ่ายรูปไม่เป็น ก็ถ่ายลงในลงลงโฆษณา
พาเที่ยวบ้านเลยนะ
ค่ะเที่ยวบ้าน
ก็ลงโฆษณาไง
หนูเห็นหมดแล้วทรัพย์สินเฮียเฮียบอกอุตส่าห์ไม่เปิดเผยว่า
ไป
นี่นะครับ
นี่จะช่วยถ่ายรูปแอนนั่งตรงนี้เลยจะถ่ายไม่ได้สักทีให้แอนเขาถ่าย
น้ำครับ
ได้ได้เดี๋ยวผมถ่ายให้
น้ำครับ
ขอบคุณครับ
นี่ให้ถ่ายให้หน่อยเถอะเขาถ่ายเขาไม่ติดเลยอ่ะถ่ายไม่ได้ เออชั้นบนชั้นลอยหมดเลย
ผมเรียกผมเรียกค่าถ่ายด้วย
ชั้นชั้นชั้นบนมีอะไรไหมครับ
มีห้องนอนแล้วก็ห้องแต่งตัว
อยากโดนเฮียเนี่ย
ไม่รู้อะ
ไม่ให้แขกขึ้น
ไม่รู้อะ
อ๋ออันนี้เป็นห้องส่วนตัว
ห้องส่วนตัว
ผมจะขอ
ก็
เลย
สองพันค่าถ่ายบ้าน
คือนอนได้เฉพาะข้างล่าง
ชั้นชั้นบนเนี่ยผมที่ชั้นล่าง
ข้างล่าง
แล้ว
ได้หมด
ทั้งหมด
นะสองพันค่าถ่ายบ้าน
บริเวณรวม
อืม
ในราคาหมื่นสามเนี่ยได้หมดแต่ว่า
อือฮึ
เนี่ยนะ
ชั้นลอยห้องนึงเป็นห้องแต่งตัวห้องน้ำเจ๊แล้วก็
เอาหลอดไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ข้างบนห้องนอนนะเออแต่ถ้าอยากดูรูปภาพเปิดให้ดูได้แต่ว่าไม่ได้ให้ขึ้น
เจอเมียเฮียวันเดียวมาถึงบ้านเลย
ให้ดูดูว่า
บุกถึงบ้านเลย
ถึงบ้าน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แต่ถ่ายแอร์เราถ่ายไม่ได้ถ่ายเขาเขาจะนั่งตรงนั้นอ่ะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไกเติ้ลจบก่อน
นะเออ
เจ๊ หน้าตรงไหนข้างหน้าดีกว่าเนาะ
ตรงสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำไปจบตรงสระว่ายน้ำ
นี่เออ ตรงนู้นก็ได้ครับเจ๊มันจะสวยกว่านะ ก็มี สระว่ายน้ำนะครับ ก็เล่นได้ปกติ
มีสระเด็กและสระผู้ใหญ่ค่ะ
เมา เมารวมแล้ว
ค่ะเหมารวมในราคานี้ก็อันนี้เป็นสระเด็กนะคะตัวเด็กจะได้ไม่จมแล้วถัดไปก็เป็นสระผู้ใหญ่
ครับ อืม
แยกกันระหว่างสระเด็กกับสระผู้ใหญ่
ก็คืออันนี้ภู
เหมาหนึ่งคืนนะคะเช็คอินคือหลังเที่ยงแล้วก็วันถัดไปคือก่อนเที่ยงไม่เกินเที่ยงในราคาเหมาทั้งหลังเลยนะคะบริเวณด้วยก็หนึ่งหมื่นสามพันบาท
หนึ่งหมื่นสามพัน
ใช่ค่ะแต่บางครั้งก็มีนะคะจองผ่าน Agoda หรือ Booking ดอท คอม มาทักมีโปรโมชั่นอันนี้ก็เป็นของเรื่องของเขา
อ่า
เพราะว่าที Booking Agoda เขาทำราคาเขาจัดโปรโมโปรโมชั่นก็สามารถจองผ่าน
เขาจัดเขาจัดโปรโม ครับ
Agoda ก็ได้ Booking ดอท
อืม
คอม ก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็น พูลวิลล่าสอง
พูลวิลล่าสองอยู่
อันนั้นพูลวิลล่าหนึ่งครับ
ค่ะ
อันนั้นราคาเท่าไหร่นะครับพูลวิลล่าเจ็ดพันห้าก็คือ
เจ็ดพันห้าค่ะ
ได้ทั้งหลัง
ได้ทั้งหลังบริเวณ
เหมาได้หนึ่งวันกับหนึ่งคืน
ค่ะ
ครับ ก็เอาของมาเองมีอุปกรณ์ให้พร้อม
ของ อาหารที่ทานใช่ค่ะมาประกอบอาหารได้ต้อง
กับมีอาหารที่ทาน มาประกอบอาหารได้กางเต็นท์ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะไม่ได้ไปเพิ่มแต่หาเต็นท์มาเองอันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ครับ หาเต็นท์มาเอง พูลวิลล่าสองก็เหมือนกัน
แต่แต่อันนี้เราพักได้สิบคนสามห้องนอนแล้วก็ห้องทำกับข้าวใหญ่ทั้งบริเวณชั้นล่างนี่หมดเลยค่ะแล้วก็บริเวณพื้นรอบๆด้วยพื้นที่รอบๆสามารถจะมาเอาดอแบบเอ่อ
สิบคน อืมก็คือได้รอบรอบทั้งหมด แล้วก็ชั้นล่าง
meeting อ่ะข้างหน้าเราก็มีปิ้งย่างให้ทุกทุกทุกหลังจะมีปิ้งย่างให้มีเตาปิ้งย่างให้อุปกรณ์ทำปิ้งย่างให้อันนี้เขาเก็บเอาไว้ในข้างนอกเนี่ยเราสามารถจัด
อืม
meeting ได้ในข้างหน้าโต๊ะหน้าเนี่ย
อ่าเนี่ยครับ
มาทำ meeting รื่นเริงหรือว่าปิ้งย่างได้หมดอะค่ะ
ก็คือเราเตรียมแค่ข้าวของมาอย่างเดียว
ด้านนอก ถูกต้องค่ะ
ที่เหลือมีให้หมดแล้ว
ใช่ค่ะไม่ต้องเอาอุปกรณ์เลยมา
ไม่ต้องเอาอุปกรณ์อะไรมาเลย
ค่ะมีหมดเลยค่ะ
พูลวิลล่าสองนี่ก็หนึ่งหมื่นสามพันเนาะครับ
หนึ่งหมื่นสามพันค่ะ
อ่าเจ๊มีเบอร์ติดต่ออะไรไหมครับ
ติดต่อที่เบอร์ศูนย์ แปด หกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งสองเก้าคุณสันติค่ะ
ครับ สันตินะครับผมก็โทรถ้าใครจะมาพักก็
ก็โทรถ้าโทรโดยตรงสามารถต่อรองราคาได้บางทีช่วงที่เขาไม่โปรโมชั่นของ
ครับ
Agoda กับ Booking ดอท คอม อะโทร direct มาถึงคุณสันติเบอร์ที่แจ้งเนี่ย
ครับ
ก็มาต่อรองราคาเขาได้นะคะ
อือหือ
อันนี้เป็นราคาที่เรากำหนดไว้แต่ลูกค้าหลายท่านก็ถ้า ก็คุยกับ คุณสันติอะค่ะ
คุยกับคุณสันติเลย
ค่ะ
ราคาเรื่องราคานะครับ
ใช่ค่ะ
ก็หน้าหนาวนี่ก็หนาวอยู่แล้วนะ
บ่ายโอ อุณหภูมิที่เมื่อกี้แจ้งไปว่ามันต่ำกว่ากรุงเทพตลอดปีอ่ะมันคือห้าองศา
ครับ
ถ้าร้อนที่นี่ร้อนร้อนสามห้าที่นู่นก็จะร้อนอยู่ประมาณสามสองสามสามที่เนี่ยค่ะถ้ากรุงเทพอ่าจะต่างกันอยู่ประมาณห้าองศาทั้งปีค่ะ
ที่เนี่ย ครับ อืม
ประมาณเนี้ยอยู่อยู่เล้งประมาณเนี้ยสี่ถึงห้าองศาตลอดทั้งปีเพราะเราแล้วตรงนี้เราถือว่าเราอยู่ที่สูงของปากช่อง
ครับ ใครสนใจก็มาพักได้มาเป็นกรุ๊ปมาเป็นกลุ่มจ่ายมาเป็นหมู่คณะ
มาได้ค่ะหมู่คณะได้แต่ถ้าจองสองหลังก็ได้ก็ก็มาคุยราคาได้ก็จะรับได้ประมาณไม่เกินยี่สิบคนหรือว่าถ้ามาเกินนี้เนี่ยพื้นที่ว่างๆบริเวณสามารถที่จะ
อ่า
นอนได้หรือ
จะกางเต็นท์อะไรก็แล้วแต่ได้หมดครับ
ได้หมดค่ะ ได้หมด
ก็คือเหมารวมไปหมดแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
จะมากี่คนก็ได้แล้วแต่ครับแต่ที่รองรับไว้สำหรับเตียงก็มีแค่
ค่ะ ใช่ หลังใหญ่สิบหลังเล็กแปด
อ่าทั้งหมดก็สิบแปดครับ
ค่ะได้ค่ะ
แต่ถ้าจะกางเต็นท์อะไรเพิ่มก็แล้วแต่เลยครับอันนั้นก็ได้มากี่คนก็ได้ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณเจ๊มากเลยครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ที่ให้ความรู้เอ้ยให้
ให้ข้อมูล
ข้อมูลเกี่ยวกับพูลวิลล่า
ที่พักค่ะเป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งค่ะสำหรับถ้าเรามาเที่ยวเขาใหญ่นะคะก็เป็นทางเลือกอีกอันหนึ่ง
ที่พัก ครับ อ่าฮะ ครับผม
เพราะตรงนี้เป็นโซนที่อยู่ติดกับธรรมชาติมากแล้วก็อากาศบริสุทธิ์สำคัญเราเน้นอากาศบริสุทธิ์ตื่นเช้ามาเราจะสัมผัสได้นะคนเป็นภูมิแพ้เนี่ยมาตรงเนี้ยจะดีขึ้น
ดีอ่ะ
แล้วก็มีบริเวณรอบๆเราสามารถไปจ็อกกิ้งออกกำลังกายได้เพราะว่านี่มันค่อนข้างเป็นพื้นที่ private อะค่ะ
ครับ
ไม่ไม่พื้นที่ส่วนตัวไม่ ไม่ได้ติดกับเพื่อนบ้านมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะบ้านแต่ละหลังที่เราเห็นบางทีเขาก็ไม่อยู่ค่ะ
ครับอืม
เพราะว่ามันเป็นเหมือนทุกคนก็จะมาปลูกเป็นบ้านพัก ตากอากาศกันมากกว่าค่ะ
ก็ โอเควันนี้ขอบ